สวัสดีครับ อันนี้เป็นชุด test แบตเตอรี่ ขอรีวิวแบบคร่าวๆ รวดเร็วก่อนนะครับ เดี๋ยวเจาะลึก กันถัดไป อันดับแรกก็คือว่าจะมี สอง ฝั่งนะครับ เป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยงได้สองซ็อกเก็ตอีกซ็อกเก็ตหนึ่งนะครับ ห้าถึงสิบสอง โวลต์ หรือว่าจะเป็นตัวถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็ได้ ชุดนี้ถ่านชุดนี้จะเป็นถ่านที่ไว้สำหรับ test นะครับ test ความจุโดยที่มี load ในการดึง ดึงกระแสอยู่ที่ สิบ วัตต์ แปด โอห์มตัวนี้นะครับ วิธีใช้งานก็คือเสียบถ่านที่ที่ไฟเลี้ยงแล้วก็ตัวที่จะ test นะครับ จากนั้นก็ กดปุ่ม power on power on power on ตอนแรกก็คือแรงดันจะอยู่ที่ สี่จุดสาม นะครับ คือแรงดันที่มันตั้งไว้เซตไว้ตอนแรกคือ สี่ สี่จุดสาม คือผม มันอ่านจากตัวฐานชุดนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วโดยฐานตัวนี้มีความจุอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง กว่าๆก็เลยอาจจะดีดขึ้นไป สี่จุดสาม จากนั้น จะมีปุ่มอยู่ สี่ ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือเป็นปุ่มที่สำหรับ start หรือว่า stop ของการ test นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับแสดง display ว่าจะแสดงเป็นมิลลิแอมหรือว่าแสดงเป็นวัตต์ per hour นะฮะ แอล อี ดี สอง ตัวนี้จะติด แล้วก็ สอง ตัวนี้จะเป็นตัวบวกลบสำหรับการปรับ ว่า cut off ของ ของ voltage ที่ให้มันตัดแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ผมเซตไว้ที่ สอง สองจุดแปด โวลต์นะครับ หรือว่าจะได้มากกว่านี้ก็บวกลบ เพิ่มเข้าไปได้ หลังจากนั้นก็ กดปุ่มปุ่มเดียวนะครับ กดครั้งเดียว ให้มัน start ไปเลย พอ start ปุ๊บ แอล อี ดี ตรงนี้ติดนะครับ ครับ แล้วก็เราก็ดูเลยครับ ตรงนี้มันก็จะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ วัตต์ per hour เป็นมิลลิแอมเงี้ย เนี่ย อันนี้ปิด มิลลิแอมก็จะเริ่มเข้าไป สาม มิลลิแอม ความจุนะครับ จนไปจนถึงช่วงที่เรา cut off อยู่ที่ สองจุดแปด โวลต์นะครับ โอเค ขอบคุณครับ